อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ Overseer จะมารีวิวชุด S U B ศูนย์หนึ่งศูนย์สองขีดสองนะฮะอันนี้ชุดขีดสองเอ่อชุดขีดหนึ่งก็เป็น Cosmo Man กับ นิทานอ่ะชุดนี้เป็น ไอ เอส นะผมเป็น deck ที่ผมอยากเล่นกองพล อวกาศ กองพลอากาศยานอ่ะมา หลังกล้องก็จะมี Hero World ยี่สิบแปด ใบ คาตานะห้าใบ Dungeon สี่ใบ Duel หนึ่งใบ Duel ใบอะไรวะอ๋อ น่าจะต้องเป็นใบนั้น มาแกะกันเลย เหมือนเดิมคลิปนี้นะฮะจะมีทั้งหมด อีกสี่ให้ดูหลังกล่องนะครับแล้วก็รีวิวหนึ่งตัวพอ หนึ่งตัวก็ ค่อนข้างเยอะอ๋อผมลืมมีมันมี คิว ซี เทป คิว ซี นะฮะใครซื้อแล้วเทปนี้โดนแกะแล้วนะก็ ไม่ใครแนะนำให้ซื้อนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ค่อยแนะนำนะครับคือมันมีสุ่มหลังกล่องก็ แล้วแล้วแต่น้องๆนะฮะแต่ในมุมมองผมก็ควรมี คิว ซี ไว้ก่อนแล้วก็นี้มีสองอัน ออกไป มามาเริ่มกันที่ใบแรก ใบแรกเว้นวรรคมันดูแปลกๆนะ ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ คอคอสองเกตอืมถ้าโซของการ์ดใบนี้หนึ่งใบหรือต่ำกว่า การ์ดนี้ได้รับ Weapon Link อืมเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ เมื่อมีการ์ดเข้าสู่ soul ได้ heal หนึ่ง life เอ่อ Weapon Link จะเป็นอยู่ในนี้แหละแล้วก็ perk perk จะเป็น text ใหม่ perk จะใช้เหมือนเคาน์เตอร์นะฮะใช้กรณีเดียวกับเคาน์เตอร์แล้วก็ perk จะทำได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งตัวนะครับผม เอ่อดูวันนี้ก็ ไม่รู้จะมีอัพให้ไหม น้องน้องคนนี้ผมชอบมากเลย วายุหมุนหมายเลขสี่ฟ้าใส คานามิ ซาซาซาคานากิซาคานากิอืม โอ้สังเกตเอ่อ Weapon Link ถ้ามี soul หนึ่งใบต่ำกว่าเมื่อการนี้เข้าสู่เข้าสู่สนามหรือ ride นำยุทโธยุทโธปกรณ์ จากกองการ์ด หนึ่งใบหนึ่งใบขึ้นมือน่าแหละ แล้วก็ perk move double attack soulguard ride น้องมีทุกเทคเลยนะน้องแข็งแกร่ง อ่าน้อง หัวขาวอันนี้เก่งอยู่เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำยุทโธปกรณ์หนึ่งใบจาก drop เข้า soul กองพล อ่าฮะเมื่อการ์ดใบนี้ไม่มี soul Weapon Link นำหนึ่งใบ นำยุทโธปกรณ์แล้วครับ นำไอ้พวก weapon จิ้มหนึ่งคนจะเข้า soul ใคร อืม มีเขียนว่าเคาน์เตอร์นำยุทโธปกรณ์หนึ่งใบจาก soul เข้า gauge อ่ะนี่มีอธิบาย น้อง Infonet Operation อ่าหนึ่ง gauge หนึ่ง life search สามหนึ่งใบและอาวุธหนึ่งใบ ผมขอเรียกยุทโธปกรณ์ว่าอาวุธนะฮะ เอ่อ ขึ้นมือทำไมถึงผมเรียกว่าอาวุธนะฮะ พูดมาถึงใบแรกก็เป็นอาวุธเลย มันคือ item แหละครับ ก็คือ เนี่ย item หน้าตามันจะเป็นโล่ มีดาบ มีปืน อ่า spoil คร่าวๆนะฮะในคลิป ก็อันนี้มันจะ search size สามกับไอ้พวกนี้ได้นะฮะ ก็เรียกว่าจะ search อะไร เอ่อ การนี้บอกว่าถ้าอยู่ใน soul นะฮะ defense บวกสามพัน คีของคู่แข่งลบหนึ่งนะครับผม แล้วก็ใน turn คู่แข่งสามารถนำการ์ดใบนี้จากมือเข้า soul ได้ ที่มี Weapon Link เอ่อจั่วหนึ่งชุบ น้องถ้ามียุทโธปกรณ์อยู่ใน soul ของการ์ดใบนี้อ่าถ้ามี soul ในตัวเขานะฮะบวกสามพันบวก def บวกบวกพลัง defense สามพันบวกคีหนึ่งอ่า น้องไม่เคยมีอะไรอ๋อน้องคนนี้เก่งนะ วายุ ร้อนละอุ หมายเลขเจ็ดฟ้าเพลิง คางาริโอบะ เออน้องจะเป็นเทคเหมือนกาแคทนะฮะ ก็คือลงมาถ้ามีกองพล ชาร์จจั่ว ใช่ เก่งๆอ่าใบจั่วนะครับผมไล่ได้ ถ้ามีกองพลจั่วหนึ่ง ถ้ามีกองพลที่มี soul จั่วอีกหนึ่ง อ๋อเป็นโล่นะครับ ยกเลิกการโจมตี เฉยๆ ถ้าเป็น ride นะฮะชาร์จสอง heal สองนะครับ ใบนี้นี่คือแบบ ปั่นเลือดปั่น gauge ได้ดีมาก อ่ามาถึงดาบเทพนะครับ เฟเฟเทอร์เบด เอ็ม เอ ที ไอ นะฮะ แมทแมทวันหรือเปล่า ไม่รู้นะฮะเมื่อการนี้เข้า soul กองพลบวกสามพันบวกหนึ่งคี เอ่อ ใน turn ของเรา สามารถนำการนี้เข้า กองพลถ้าเข้าจั่วหนึ่ง ไปจุนะฮะ Impact by Stand สาม gauge เลือกกองพลหนึ่งใบบนสนามของเรา และนำยุทโธปกรณ์ สองใบจาก drop เข้าสู่ soul ของการใบนี้ นอกจากนี้ stand ตี ในช่วง Final Phase ได้ น้องเอ่อยูคาริมาโนะนะครับใบนี้ก็ใช้นะฮะ โอ้ยเมื่อการนี้เข้าสู่สนามหรือ ride นะฮะนำยุทโธปกรณ์หนึ่งใบ จาก drop เข้า soul นะฮะ อันนี้จะเป็นขุด drop นะครับผม ถ้าไม่มี soul ก็ การการนี้ได้รับ Weapon Link นะฮะก็คือเสียบ Weapon Link ได้ น้องนะครับ น่าจะเป็น buddy ของผมนะฮะ นิสะนานามินะครับ ชอบมาก เอ่อเทคน้องเก่งมากเขาบอกว่ากองพลทุกใบของเราไม่ถูกทำลายและความสามารถไม่ถูกยกเลิก ด้วยผลจากการคู่แข่ง อืม เหมือนเดิม ตอนเล่นญี่ปุ่นน้องก็เป็นอย่างนี้นะฮะหนึ่ง gauge เอ่อ นำ monster และ item รวมกันมากสุดสองใบ ที่มีชื่อต่างกัน ขึ้นมือนะฮะ ใบขุด อะไร ชีวิตประจำวันของช่างซ่อมบำรุง ทางอากาศ น้องกดจอย ใบนี้เทพนะครับ ข้อหนึ่ง จันเกตคอมมานเตอร์กองพลอากาศยานหนึ่งใบจาก drop ปืน นี่ อันนี้ปืนที่ผมบอก เอ่อ เมื่อการโจมตี เมื่อการโจมตีของกองพลที่มีการ์ดใบนี้อยู่ใน soul ทำลาย monster ได้ ยิงหนึ่ง life ทิ้งอีกฝ่ายดิสหนึ่ง gauge ไม่จำเป็นต้องตี monster ตีคน hit ก็ทิ้ง gauge ให้หน่อยนะครับผม แล้วก็เคาน์เตอร์ใน turn ของเรา สามารถนำการ์ดใบนี้จากมือเข้า soul แค่นั้น ถ้าทำยิงหนึ่ง life ปืน ปืนที่มีเทคบอกว่าการนี้อยู่ใน soul ทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง ตีทำลาย สุดยอด เข้า soul ทีหนึ่งอ่า มาถึง เรือรบบ้าง โอ้เรือรบนี่เหงาไปนานนะฮะ เมื่อการ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้ได้รับความสามารถทั้งหมดหรือใน ของเรือรบไซส์ห้า ที่อยู่ใน soul ของการ์ดใบนี้ soul ของการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกถอดได้ด้วยเอฟเฟกต์คู่แข่ง เอ่อ เมื่อเริ่ม Attack Phase แต่ละฝ่าย call Crew Trooper หนึ่งใบ จาก soul โดยจ่าย call cost Station Soul Guard Double Attack เอ่อ call อยู่ถ้าเรา Station อืม เมื่อการนี้โจมตี หนึ่งใบจากมือเข้า soul เรือรบ ถ้าทำได้หนึ่ง life หนึ่งจั่ว แอคสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากมือจากหนึ่งเลือด ถ้าทำ นำเรือรบมากสุดหนึ่งใบจากกองการ์ดของเราขึ้นมือสับกอง อ่า มาถึง Dark Hero บ้าง เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม ถ้ามี Dark Hero ใบอื่นอยู่บนสนามของเราทำลายเวทมนต์หนึ่งใบ บนสนามคู่แข่ง อืม เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดใบนี้โจมตี ถ้าเราสวมใส่ item Dark Hero สามารถนำการ์ดใบนี้ บนมือบนสนามกลับขึ้นมือ ถ้านำ charge gauge จั่วหนึ่ง เวทเซต ฮีโร่และฮีโร่หญิงทุกใบบนสนามเราไม่ถูกทำลาย ด้วย <coughs> ด้วยผลจาก monster ของคู่แข่ง ไม่ฮีโร่หรือ ฮีโร่หญิง บนสนามเราขึ้นมือได้สอง life จด <coughs> ขออภัยนะฮะ เหมือนคอแห้ง อืม เป็นเวทเซตที่ดีนะฮะ ใครเล่นฮีโร่หญิงก็กลับมาเล่นกันนะ เซต อืม คาเดียนฐานทัพลับ น่าจะเป็นของ Dark Hero นะ เอ่อ ไม่สิ เมื่อเรา transform เป็นคาเดียน ชาร์จหนึ่ง นำหนึ่งใบจากกองการ์ดเข้า soul ได้ heal หนึ่งอืมหนึ่งใบ top deck เข้า soul ถ้าเห็นคาเดียนฮะ การ์ดทุกใบที่มีคาเดียนอยู่บนสนามได้ penetrate ต่อ soul หนึ่งใบของการ์ดใบนี้ อืม power สองพันขี ใช้ได้ คาเดียนนะเปล่า ไม่ใช่ เอ่อ เป็น Dark Hero เอ่อหนึ่ง gauge นำ monster หนึ่งใบ ในช่อง drop ของเราเข้าสู่ soul จ่ายหนึ่ง gauge ถ้ามีเซตราอยู่ในชื่อการ์ดบนสนามของเรา สามารถการ์ดใบนี้บวก หน้าหลัง สี่พัน บวกคีหนึ่ง ไม่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์คู่แข่ง และการนี้โจมตีได้ heal หนึ่งและที่จุดหนึ่ง อืม เก่งเก่งเก่ง มาถึงใบใช้ Hero Time ไงล่ะ โอ้โคตรใช้เลยใบนี้ เอ่อ ถ้าเราสวมใส่ item หนึ่งเลือดดูสามหนึ่งใบขึ้นมือที่เอาไป gauge เป็นไง easy โถ อันนี้ Hyper Energy ข้ามไปชาร์จสี่ ยกเลิกการโจมตี จ่ายหนึ่ง gauge อ๋ออันนี้ heal สาม life อ่ะ มาถึงม้าที่อยู่ดีก็มาอยู่ในกล่องนี้ของ dungeon นำอัศวินหนึ่งใบจาก drop เราเข้าสู่ soul การนี้จ่ายหนึ่ง gauge ต่อ item หนึ่งใบบนสนามของเราได้บวกสองพันไซส์นี้ลดหนึ่ง เมื่อ item อัศวินบนสนามของเราโจมตีเราได้ heal หนึ่ง life ยิงหนึ่ง life อืม จอมันก็มา มีเกียร์อัศวินรอบนี้จอมันนำจอมันหนึ่งใบจาก drop เราเข้า soul จ่ายสอง gauge เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนำเวทมนต์จอมมันไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือ สับกองไป search เวท เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีเราได้หนึ่ง life หนึ่งจั่วโอ้ยใบเปิดเกมนี่ดีมากเลยนะใบนี้ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม ถ้าเราสวมใส่ item ชาร์จสองถ้ามีนักผจญภัยใบอื่นของเราได้ heal สอง เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดใบนี้ link attack นำขึ้นมือได้ เล่น dungeon อ่าใบคาตานะ ทำลาย monster หนึ่งใบบนสนามเราชาร์จหนึ่ง heal life หนึ่งจั่วหนึ่งวิชาเซียน เอ๊ะ มันเคยออกเลยป่ะนำนินจาหนึ่งใบจาก drop เราจาก gauge Shadow Drive ได้ เมื่อเราใช้วิชานินจาชาร์จ gauge heal หนึ่ง life ทำลาย monster หรือ item หนึ่งใบบนคู่แข่ง อืมแรง นักรบกะโหลกนะฮะ ทุกใบบนสนามเราได้บวกคีหนึ่ง ถ้าการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม ถ้ามีนักรบกะโหลกใบอื่นชาร์จสอง gauge โอ้ย แก้ gauge bug ของนักรบกะโหลกนะฮะ วิชาลอบสังหาร โอ้โห วิชานอกรีตแพ้ชีวิตแห่ง ยักษา เลือก monster หนึ่งใบบนสนามของคู่แข่งนำลอบสังหาร สองใบจาก drop เรียงเข้าใต้กอง ถ้าทำนำการ์ดที่เลือกกลับขึ้นมือ อืม เลือกก่อนแล้วก็เก็บสอง อีกเทคหนึ่งเมื่อการใบนี้คว่ำอยู่ในโซเมื่อถูกลง drop นำไม่เกินหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือ อ่าใบเก็ตเหมือนเดิม จิ้มคุณลักษณะ search size สามหรือ item หนึ่งใบ แล้วก็ธง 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 ธงให้เยอะจริงๆ อ่ารอบนี้ก็เป็น ไอเทมนิทาน นิทาน S B B O นิทาน สวยงาม ไปต่อครับผมเป็นนิทานไปหนึ่งแล้ว กล่องการ์ดนี้มันดูน้อยๆนะ นี้ผมรีวิวสิบสองนาทีเอง ชุดหนึ่งนี้ผม สิบแปดนาทีเลยนะ แต่ว่าของนิทานมันเทคเยอะไม่รู้นะฮะ โอ้ย แกะยาก แกะยากๆนี่ดีนะครับผม ผมบอกว่าเราจะได้ของดี โอ้โห บางเฉียบ พุช ปึ๊ด ปึ๊ด ไม่ใช่ใบนี้ อ่ะ ได้มาเป็นเพื่อนกัน อาม่า เอมม่า มีเอมม่าก็ต้องมี อ่า มัน ชื่อกระดิ่งคางูยะแห่งการบูชา น้องชื่อคางูยะ แต่ แต่ผมเห็นเล่นอาม่าก็เลยเรียกอาม่าไปนะฮะ ส่วนอีกฝั่งเล่นเอมม่า ผมก็เลยเรียกมันเอมม่านะ แต่จริงๆมันชื่อ เอกบริบริโอนะฮะ โอ้ ออกเสียงยาก แต่ก็ไม่เป็นไร เราจะพยายามกันต่อไป โอ้ย ใบที่สาม ไม่ใช่ใบนี้ กระดิ่งแล้ว เอ้ย นิทาน หนังสือนะฮะ ขยันเรียนหนังสือจัด มีแต่หนังสือ ใบต่อไป แกะ แกะ จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด ฟืบ อ่า เอมม่า เย้ มีไอเทมก็ต้องมีเอมม่า เอมม่ามาแล้ว สวยมาก เอมม่า ครับผมก็คลิปนี้ก็คือ อาม่ากับ นิทาน เอมม่า อาม่าอีกแล้ว ก็ชื่อคางุยะ จำที ใช่ไหม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะฮะ สงสัยอะไรตรงไหน เทคเปิร์ก คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็พยายามตอบทุกคลิปนะครับผม ผมก็พยายามอยู่นะ อาจจะช้าหน่อย ขออภัยด้วย ก็สำหรับนี้ไปละ ถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย